สวัสดีเจ้า หญิงนุ้ย อิน สเปนมาแหมแล้วนะเจ้า วันนี้เราจะไปไหนไปช้อปปิ้งแหมแล้ว วันนี้ขอใส่ item คือหมวกนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็นเหลือเกินนะคะ เย็นตั้งแต่หัวลงมาถึงหูเลยค่ะ ไม่ไหวค่ะ ก็ที่ลืมไม่ได้ก็เป็นถุงนะเจ้าถุงใส่ของ อ่า ก็ไปเลยเจ้าขับรถประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีถึงเจ้า ลมก็แฮงเหลือเกินนะเจ้าหัวก็ยุ่งก็ยืงมาดูนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะไปที่แผนกผลไม้รากไม้นะคะ ก็มีตามฤดูกาลบ้างบ่ตามฤดูกาลบ้างในนั่นนะเจ้าเขาก็ได้เป็นผลไม้แล้วก็ผักนิดหน่อยนะคะอ่าที่ออเดอร์มาเนี่ยในกระดาษเนี่ยมีประมาณสามรายการ แต่ดูเห็นค่ะ เห็นไหมคะ เกือบเกือบเต็มตะกร้านะคะ วันนี้ก็มีผู้ช่วยกับเป็นกุมารทองน้อยของเฮาลูกสาวเนี่ยละเจ้ามาช่วยเข็นรถแล้วก็ป้าเปิ้นไปซื้อขนมน้อยนึง เอาใจวัยรุ่นเจ้า พอเปิ้นได้กำลังใจแล้วเปิ้นคือเปิ้นเข็นรถไปที่แผนกเคาน์เตอร์แคชเชียร์เจ้าเฮาจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บเฮาก็ปิ๊กบ้านเลยเพราะว่าของเต็มมือเลยเจ้านะคะ ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะสองถุงใหญ่นะคะ แล้วก็ไข่หนึ่งแผงนะคะ แฮปปี้มากค่ะ